สวัสดีครับ สวัสด
สวัสดีค่ะ
ี FC นะครับกกแต้สตูดิโอครับนี่ครับ น้องแนนพนิดานะครับ วันนี้น้องแนนเฮา สิมาฝากซิงเกิลแรกนะครับ ของเธอนะครับเป็นเพลงแรกครับ
ค่ะผลงานเพลงแรก
เป็นเพลงแรกซิงเกิลแรกนะครับกับค่ายกกแต้สตูดิโอนะครับหรือว่ากกแต้มิวสิกนะครับ กกแต้สตูดิโอเนี่ยคือเฮ็ดตัวอย่างครับ ไม่ว่าจะหนังเพลง เที่ยวท่ามตลกนะครับเนาะนะครับในห่างคนกันอยู่หนีนะครับเนาะห่างครับเวินๆเนี่ย มื้ออื่นนะครับเนาะ ที่ 23 มีนา
มีนาคมค่ะ
9 โมงเช้าครับพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ กับบทเพลง
มื้อนี้ปีกายค่ะ
นี่ ซอยแซ่นะครับเด้อพี่น้องครับ เป็นซิงเกิลแรกนะครับ ของแน่นเนาะเอาสักท่อนกันท่อนฮุกเบิ่งกันนะ
อาซันบ่
เอาปล่อยไปได้ TikTok เนาะ
ค่ะ
นักแสดงก็จะมี ครูเบียร์นะครับคุณครู่กัดปากแล้วก็ ซองลูฮีแล้วก็น้องเชเอมนะครับ เป็นนักแสดงนะครับ อ่ะ ของแน่นโซ่มึงท่อนฮุกเลย
ฟังได้ใช่ไหม โอ้
บ่ต้องเว้าหลาย
อ่ะ มื้อนี้ปีกลายยังมีอ้ายอยู่เคียงข้างกัน บอกว่าฮักก่อนนอนทุกวัน แต่ปีนี้บ่มีอ้ายอยู่ น้ำตาไหลยามเห็นรูปคู่ขึ้นอยู่หน้าเฟซแจ้งเตือนความจำตอกย้ำให้เจ็บ ปฏิเสธบ่ได้อีหลี ว่ายังคิดฮอด
สดๆนะครับพี่น้องครับ
ช่วงนี้อากาศแปรเปลี่ยนอ่ะ บ่แม่น <laughs> เสียงก็เลยเปลี่ยนแน่นะ
เสียง มันเปลี่ยนเนาะลองเพลงคู่มือเนาะ
อากาศแปรปรวนนะ
น้องแนน ลองเพลง
ใช่ค่ะ
คู่มือครับเสียงอาจจะเห็นเนี่ย ได้ ฝาก FC นะฮะได้หาเนาะ
สวัสดีครับ
อย่าถอยไปที่ไหนยังไม่ไกล
ยังไงผมก็ฝากครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ
เออ
ซอยติดตามซอยเป็นแรงใจแรงเชียร์ครับกับน้องแนนเนาะครับเนาะ
ครับผม ใน MV แสดงเป็นยังก่อนใน MV ไหม
แนนวี่ผมเหรอ
แมน
ไว้ผมแสดงเป็นยังบอกเป็นพระ
โอ้
เป็นหลวงพี่ครับ
เป็นหลวงพี่
ต้องพี่
หลวงพี่วัดป่า
วัดป่า
พระแม่มันจะได้บิณฑบาตยามบ่าย
โอ้ยจักว่าจังได้แนว ผู้เฒ่าผู้แก่มัน
เป็นการแสดงครับการแสดงนะครับเนาะภาพพร้อมครับบิณฑบาตยามบ่าย
ฮ้อนก็ฮ้อน
นะครับ MV นี่มีการจับผิดอยู่นิดนึงเนอะทำไปสังเกตดีๆนะครับ ฉากนี้ละฉากบิณฑบาตนี่ละ สังเกตดีๆครับว่า มันเกิดยังขึ้นฉากนี้นะครับเนาะ คอมเมนต์มานะครับขั้นไผไปเบิงไปฟังแล้วคอมเมนต์มาครับว่า จับผิดจุดใดเนี่ยนะครับ เขาตั้งใจเทียดออกไปครับแต่ว่าให้ FC จับผิดครับ ลมแห้งนิดหน่อยครับมื้ออื่นครับ9 โมงเช้านะครับผมมื้อนี้พี่กายนะครับ ซิงเกิลแรกของน้องแนนนะครับว่า ครั้งแรกแล้วก็เพลง2เพลง3ติดตามมาครับ
ค่ะ
ใส่ดันนะครับเดินนิดหน่อย น้อยๆครับน้อยดี
น้อยตัว นี่ตัวน้อยนะ
เสียงดีครับม่วนเพลงนี้ม่วนเนาะ
ม่วนค่ะม่วน
มื้อนี้พี่กายม่วน
ม่วนอย่างนี้ม่วน
ม่วนอยู่บ่
พอดีอยู่ใส่เนาะ
ม่วน บ่ต้องไปอยู่ใส่หรอก
เป็น ฮะ
ยืนฟังสิ่งไปซื้อจำได้แล้วทั้งนี้
โอ้
เป็นบทเพลงนะครับเกี่ยวกับ ใน MV นะครับเกี่ยวกับหนุ่มไทยนะครับเนาะ สาวลาวนะครับเนาะ มารักกันมาหักกันนะครับเนาะมันสิสมหวังบ่
แม่น บ่ฮู้ตัวนั้น
มันสิเป็นจังได
<laughs> ยังบ่
มื้ออื่นนะครับ9 โมงเช้าติดตามครับ FC พวกแต่เฮา ซอยฝากซอยแซ่ซอยเบิ่งซอยดันนะครับเด้อ นะครับเนาะ มื้ออื่นเช้าครับอ่ะน้องแนนฝาก FC เขาเนี่ย
ฝากติดตามผลงานเพลงนำนะคะ มื้อนี้ปีกลายนะจากน้องแนนน้องแนนนะจากช่องกกแต้สตูดิโอนะคะฝากติดตามทั้ง
ครับ
YouTube นะคะกกแต้สตูดิโอแล้วก็เพจรถแห่สายจวดออนทัวร์ด้วยนะคะ
ครับผมฝากด้วยนะครับนี่ สุดยอดครับ แล้วก็เอาในทางทิ้งไทยเนี่ย
กะ ผมกับบ่มีหยังเว้าหลายโปรดติดตามตอนต่อไปอาจจะมีครับ
โอ้เพลงนี้มันมี2ตอนบ่
มันสิมีภาคต่อครับ
ฝากต่อไปเรื่อยบ่1 2 3 บ้านพี่ปอบบ่เนี่ย
ไปเรื่อยๆครับเพราะว่า ต้องจับผิด ที่สิทธิ์ผมให้ได้
ถ้าจับพี่ได้คอมเมนต์มาเดี๋ยวใจยัง
ยัง เขาจับได้ให้ยังแจกยังอ่ะ
ถ้าจับได้
แจกเสื้อไปเลยไหม
ผมแจกเสื้อ
แจกเสื้อปอบได้มาเลย
จำนวนกี่ตัวครับจำนวนกี่ตัวบอกเลย
จำนวนกี่ตัว5 ตัว
5 ตัวครับ
5ตัว
5 ตัว
ค่ะโอเค
คอมเมนต์นะครับเด้อมื้ออื่นครับ9 โมงเช้าเบิ่งคอมเมนต์
คอมเมนต์ใน MV ว่าจับผิด
ครับ
ตรงใดได้ผิดพิรุธตรงใดได้นะ
5 คอม เมนต์แรกนะครับที่มาคอมเมนต์นะครับในช่องพวกแต่ครับ รับเสื้อไปเลยครับคนละตัวนะครับเด้อ ปอบยายมานะครับปอบยายมาให้คงมาฮ้อนครับ นี่ ครับปิดให้ได้ครับมื้ออื่นเจอกัน9 โมงเช้านะครับผม
ครับผม
ดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ